Nutraceutical นี่ก็คือ Nutrition บวก Pharmaceutical
อืม ครับ
คือในยุคยุคดั้งเดิมอย่างอย่างโรงงานยาของคุณพ่อผมเนี่ยก็จะเป็น Pharmaceutical
ครับ
เป็นเภสัชกรรมอย่างเดียว
อืม
แต่ในยุคใหม่เนี่ยถ้าเราไปดูเทรนด์ต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะไม่ใช่ Pharmaceutical อย่างเดียวแต่ว่าจะเป็น
ครับ
Nutrient ก็คือว่าเป็นอาหาร
อืม
นะครับอาหารที่มาเป็นยา
ครับ
นะครับก็คือกลับไปสู่ธรรมชาติว่าอาหารจริงๆมันสามารถเป็นยาได้
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นเทรนด์ของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อครับ
สินค้าหลักเนี่ยตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ก็สินค้าหลักของเราเนี่ยตอนนี้ก็คือหลินจือมินนะครับ
ครับผม
กับหลินจือมินเอ็กซ์ตร้านะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่เริ่มจะมาขายดี
ครับ อืมครับ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราในปีนี้เราก็มีสินค้าตัวใหม่คือหลินจือมินแองเจิล
อืมครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมี ส่วนผสมเดี๋ยวผมจะให้คุณหมอพูดถึงเรื่องส่วนผสมว่ามีประโยชน์ยังไงแต่ว่าตัวเนี้ยเราก็ดีไซน์มาสำหรับคุณผู้หญิงที่อายุมากกว่า
ครับ ครับผม อืม
สี่สิบ ปีขึ้นไป
ครับผม
นะครับร่วมกับทางเกาหลีเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ก็ในตัวของหลินจือมินแองเจิลนี่นะครับก็คือมันจะมีส่วนประกอบหลักๆสี่ตัวก็คือตัวตังกุยเกาหลีแล้วก็ borage oil แล้วก็ตัวน้ำมันรำข้าวหรือว่า rice bran oil แล้วก็ตัว สารสกัดเห็ดหลินจือนะครับตัวเห็ดหลินจือสกัดนอกจากนี้เราก็ยังมีตัววิตามิน อี แล้วก็ บี สอง แล้วก็แมงกานีสด้วยซึ่งสูตรอันนี้เนี่ยเราเราไม่ได้คิดเองนะครับก็คือเป็นทางนักวิทยาศาสตร์ของเกาหลีเนี่ยเราให้โจทย์เข้าไปว่า
ครับ อืม
มีของ <coughs> คุณสุภาพสตรีเนี่ยพออายุสี่สิบกว่าเนี่ยเราจะพบว่าทุกคนจะรู้ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
ครับ อืม ไวยทองใช่ไหมฮะ
ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะมีผลต่อคุณภาพชีวิต
ครับ
ซึ่งเราก็ให้โจทย์ทางเกาหลีไปว่าเออช่วยคิดสูตรอันเนี้ยพอจะตอบโจทย์อันนี้ได้ไหมซึ่งก็เลยเป็นที่มาของตัวหลินจือมินแองเจิล
อืมครับ
ครับ ชื่อก็คงบอกแล้วว่าก็เหมาะกับคุณผู้หญิง
ครับผมอ๋อครับเพราะฉะนั้นเอ่อนอกจาก
ครับ
หลายๆตัวที่ที่มีอยู่เนี่ยจริงๆผมเห็นตะกี้นี้เห็นด้านหลังนะครับมีรางวัลจากชีวจิตด้วย
อืม ครับ
นะครับซึ่งเอ่อมีได้รางวัลหลายตัวเลยใช่ไหมฮะเป็น
ครับ
Product ของทาง Nature Biotec หลายตัวที่ได้รับรางวัลเล่าเรื่องรางวัลของชีวจิตให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ครับก็ เราก็ภูมิใจมากนะครับที่ที่ชีวจิตเนี่ยก็เขามีทำ survey เหมือนกับเป็น readers vote
ครับ
นะครับเป็น readers vote เนี่ยก็ ปรากฏว่าหลินจือมินเนี่ยก็ได้รับรางวัลเป็น สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในใจอันดับหนึ่งของผู้ผู้บริโภค
อืม
นะครับเป็นอันดับหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็เชื่อว่าชีวจิตเนี่ยเป็น magazine อันดับหนึ่งในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ
ครับผมใช่ครับ
confirm
อืม
นะว่าเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมีมาตรฐานที่สูง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มานะครับเราก็ภูมิใจมาก
อืม ครับผมตัว
ครับผม
Angel นี่ก็คือเพิ่งออกมาใหม่เป็นตัวตัวล่าสุดเลย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วในตอนนี้เนี่ยที่พัฒนาอยู่ยังมีตัวไหนที่พร้อมจะออกมาอีกหรือเปล่าครับเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ตอนนี้อาจจะต้อง
อุบไว้ก่อน <laughs>
อุบไว้ก่อน <laughs> แต่ว่าต้องบอกว่า ในแพลตฟอร์มของ moomall เนี่ยก็เป็นก็เป็นเป็น
ครับผม
first นะครับเราก็เราก็มี
อืมครับ
favor ให้กับทาง moomall
ครับผมอ๋อสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
นะครับวันนี้ถ้า มีการ ซื้อสินค้าหรือ Jimin Angel เนี่ยในแพลตฟอร์มเนี้ย
ครับ ครับผม
ก็จะได้ ดีลที่พิเศษมากๆครับ
อืมครับผมอ๋อก็หลายๆท่านนะครับที่ดูกันอยู่นะครับก็คะแนนของตัว หลินจือมิน Angel เนี่ยเยอะมากเลยนะครับที่ให้กับทาง moomall นะครับทีนี้เราผมอยากจะสอบถามอีกนิดนึงนะครับเรื่องของความมั่นใจของลูกค้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าเกิดทานอะไรแล้วดีต่อสุขภาพหรือว่า เป็นประโยชน์กับตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาได้เนี่ยก็มักจะกลับมาซื้อซ้ำกันอยู่เรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยทาง Nature Biotec มีกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเราพยายามที่จะดูแลเขาเหมือนกับญาติอะเนาะ
อืมครับ
ก็คืออันนี้ผมว่าเป็นเป็นหลักการที่สำคัญเราก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับ
นะครับเราจะไม่ไม่ไปเคลมอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม ผมเชื่อว่าถ้าเกิด ลูกค้าซื้อไปทานดีแล้วเนี่ยก็จะเกิดการบอกต่อเองใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ผมว่านั้นสำคัญที่สุดเลย
ครับ
ใช่
ผมว่าอันนั้นคือคือหัวใจเลยผมคิดว่าก็ต้องขอบคุณลูกค้าวันนี้ที่ที่บอกต่อ
ครับ
นะครับ
ครับ
อืมครับ
คืออย่างลูกค้าของเราเนี่ยบางรายเนี่ยใน testimonial เนี่ยทานมาสิบปี
อือหือครับ
ทานมาสิบปีก็คือทานตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ day one เลย
ครับ
นะครับจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังทานหลินจือมินอยู่
ครับ
ผมคิดว่าถ้าสินค้าอะไรถ้าถ้ามันไม่ไม่ดีจริงไม่ได้มีมีคุณสมบัติที่ดีจริงเนี่ย ต่อให้เรา marketing เก่งแค่ไหนเนี่ยเราลูกค้าเขาไม่กลับมาซื้อซ้ำหรอกครับ
ครับ
แล้วก็ยอดขายเราสองล้านกล่องเนี่ยมันก็เป็นตัวการันตีในตัวว่ามันต้องมีคุณสมบัติที่ดีลูกค้าถึงกลับมาซื้อซ้ำ
อืม อืม ครับครับ
ครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ที่ให้ความไว้วางใจกับเรา
ครับ
ครับคุณบุญชัยเคยได้ยินประโยคว่า ความเชื่อถือเกิดจากกาลเวลาไหมฮะ
อืมครับ
ฮะผมคิดว่าการที่หลินจือมินเนี่ยอยู่มาได้สิบปีเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่บอกว่ามันจะ น่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆครับ
อืม
ต้องบอกว่า Nature Biotec เนี่ยอาจจะดูว่าสินค้าเราไม่มาก
ครับ
นะครับเราใช้เวลาเนี่ยในการ develop สินค้าแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างจะมากเพราะว่าเราต้อง
ครับ
cooperate กับทางเกาหลี
ครับ
แล้วเราก็ต้องมีการทดสอบจนมีความมั่นใจพอสมควร
อืม ครับ
เพราะนั้น เเราต้องต้องบอกว่าต้องหาโจทย์หรือ pain point ที่มันมันชัดเจน แล้วเราสามารถมีความมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์ได้จริง
ครับ
เราจึงจะมีการ launch product ออกมา
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางว่าเราจะต้องไปทีละ step นะครับ ส่วนในวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือว่าเราเข้ามาในแพลตฟอร์มของ moomall
ครับผม
ซึ่งผมก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทันสมัย
ครับ
และตอบโจทย์นะครับ ก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็น สิ่งที่ดี
ครับ
นะครับที่ที่จะตอบโจทย์ให้กับสมาชิกที่จะเข้ามานะครับ
ครับ
เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยของเราเนี่ยไปบอกต่อ
อืมครับ
อันนี้วันนี้ดียิ่งกว่านั้นก็คือว่าบอกต่อแล้วมีรายได้ด้วย
อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นความลงตัว
ครับ
นะครับ
ผมเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของหลินจือมินเนี่ยเน้นเรื่องการใช้เองบอกต่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้ประโยชน์ทั้ง ผู้ใช้เองนะครับแล้วก็มีการบอกต่อเนี่ยตัวเขาเองก็ยังได้รายได้กลับมาอีกด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับผม เยี่ยมเลยครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาเล่าเรื่องดีๆนะครับแล้วก็แนะนำสินค้าดีๆให้กับทางmoomallนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยครับ